สสว พร้อมขับเคลื่อนยกระดับ SME กระตุ้นดัชนีความเชื่อมั่น SME เพิ่มขึ้น แม้แนวโน้ม สาม เดือนข้างหน้าจะยังชะลอตัวอย่างต่อเนื่อง การปรับตัวลดลงของค่าดัชนีเป็นผลมาจากปัจจัยกำลังซื้อที่ลดลง โดยเฉพาะในภาคการค้าและภาคการบริการที่ยอดขายเพิ่มขึ้นต่อเนื่องจากช่วงก่อนหน้า จากทั้งมาตรการกระตุ้นการบริโภคของภาครัฐ รวมถึงกิจกรรมการท่องเที่ยว และการเดินทางในช่วงเทศกาลต้นปี ทำให้ปัจจุบันมีสัญญาณความแผ่วลงของกำลังซื้อ จากผลสำรวจดัชนีความเชื่อมั่นผู้ประกอบการ SME รายภูมิภาค พบว่าทุกภูมิภาคมีระดับความเชื่อมั่นปรับตัวลดลง แต่ยังอยู่สูงกว่าระดับค่าฐาน โดยภาคใต้มีค่าระดับอยู่ต่ำที่สุด และปรับลดลงชัดเจน ดัชนีความเชื่อมั่น SME ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ปัจจุบันอยู่ที่ระดับ ห้าสิบสองจุดหก ซึ่งเป็นอัตราที่ทรงตัวจากเดือนก่อนหน้าอยู่ที่ระดับ ห้าสิบสองจุดเจ็ด โดยภาคเศรษฐกิจอยู่ในภาวะทรงตัวใกล้เคียงกับเดือนก่อนหน้า ภาคการค้าและภาคการผลิตบางสาขา เช่นผลิตอาหาร ผลิตเสื้อผ้า ยังมีคำสั่งซื้อ ดัชนีความเชื่อมั่น SME ภาคเหนือในปัจจุบันอยู่ที่ ห้าสิบหกจุดสี่ ปรับตัวลดลงจากเดือนก่อนหน้าที่อยู่ที่ระดับ ห้าสิบเจ็ดจุดสี่ โดยภาคธุรกิจชะลอตัวลง ถึงแม้จะยังได้รับผลดีจากจำนวนนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ โดยเฉพาะนักท่องเที่ยวชาวจีนที่เดินทางเข้ามาท่องเที่ยวสูงขึ้นในจังหวัดเชียงใหม่แต่ในพื้นที่อื่นๆ ได้รับผลกระทบจากสภาพอากาศที่แย่รุนแรงจาก พี เอ็ม สองจุดห้า ซึ่งส่งผลกระทบต่อกิจกรรมทางเศรษฐกิจในพื้นที่ ดัชนีความเชื่อมั่น SME เขตกรุงเทพและปริมณฑล ปัจจุบันอยู่ที่ระดับ ห้าสิบห้าจุดหนึ่ง ปรับตัวลดลงจากเดือนก่อนหน้าที่อยู่ที่ระดับ ห้าสิบหกจุดสาม เป็นผลมาจากการชะลอตัวของภาคธุรกิจเมื่อเทียบกับกิจกรรมทางเศรษฐกิจที่พุ่งสูงขึ้นในเดือนมกราคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อย่างไรก็ตาม ยังมีแรงหนุนจากนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติที่ยังเพิ่มขึ้นรวมถึงเทศกาลตรุษจีนที่กระตุ้นการจับจ่ายใช้สอยในกลุ่มอาหารและเครื่องดื่มให้ยังคงขยายตัวอย่างต่อเนื่อง ดัชนีความเชื่อมั่นผู้ประกอบการ SME ภาคกลาง ปัจจุบันอยู่ที่ ห้าสิบสองจุดเก้า ปรับตัวลดลงจากเดือนก่อนหน้า ซึ่งอยู่ที่ระดับ ห้าสิบสี่จุดสาม โดยพบว่าภาคธุรกิจสำคัญชะลอตัวลงทั้งหมด ยกเว้นภาคการเกษตรที่ปรับตัวดีขึ้น จากราคาสินค้าเกษตรหลายรายการที่ปรับตัวสูงขึ้น ดัชนีความเชื่อมั่นผู้ประกอบการ SME ภาคตะวันออก ปัจจุบันอยู่ที่ระดับ ห้าสิบห้าจุดสาม เป็นการปรับตัวลดลงจากเดือนก่อนหน้า ซึ่งอยู่ที่ระดับ ห้าสิบเจ็ดจุดศูนย์ เนื่องจากภาคธุรกิจชะลอตัวลง โดยเฉพาะในภาคบริการ เช่น จังหวัดระยอง ฉะเชิงเทรา อย่างไรก็ตาม ยังมีปัจจัยหนุนมาจากภาคการผลิตที่ปรับตัวดีขึ้นในหลายสาขา ทั้งด้านการผลิตอาหาร ผลิตภัณฑ์ไม้ รวมถึงกลุ่มผลิตภัณฑ์เครื่องสำอางที่มีการผลิตเพิ่มขึ้น หลังจากที่ชะลอตัวไปก่อนหน้านี้ ส่วนดัชนีความเชื่อมั่นผู้ประกอบการ SME ภาคใต้ ปัจจุบันอยู่ที่ ห้าสิบ สิบจุดห้า ซึ่งปรับตัวลดลงจากระดับ ห้าสิบสามจุดหนึ่ง ของเดือนก่อนหน้า เนื่องจากราคาน้ำมันเชื้อเพลิงที่ยังอยู่ในระดับสูง โดยเฉพาะกับกลุ่มเบนซินที่ไม่ถูกตรึงราคา ทำให้ส่งผลชัดเจนกับต้นทุนของภาคธุรกิจในพื้นที่ เนื่องจากภาคใต้ต้องพึ่งพาการขนส่งสินค้าและวัตถุดิบจากภูมิภาคอื่นในสัดส่วนที่สูง ส่งผลให้ต้องขึ้นราคาจำหน่ายสินค้าตามต้นทุนที่เพิ่มสูงขึ้น จนส่งผลกระทบต่อยอดขายของภาคธุรกิจ